สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เจี๊ยบสิพามากิน ตำซั่วข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ ตำซั่วข้าวปุ้นแล้วก็สิมี กินหอยแมงภู่นำจ้ะ หอยแมงภู่นำเนาะค่ะเนาะ ตั๊กแตนทอดจ้ะ อันนี้ก็สิมีมีกระเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะ มีกระเจี๊ยบ อ่าบักป่องแป้งบักง่วงเหี่ยว บ้านเฮาจ้ะ มาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน มาลุยเลยเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะ เป็นจั่งใดแน่จ้ะ ผู้ใดได้เงินก็ดีใจไปเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดผ่าผ่านแล้ว แต่แม่เจี๊ยบก็บ่ทันได้ผ่านเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เงินในเงินในอากาศนี่ได้ยากอยู่เดะจ้ะอย่าว่าได้ง่ายๆเด้อ อ่าคนคนที่เพิ่นผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็ใช่ว่าเพิ่นจะได้แป๊บเดียวเพิ่นก็ใช้ระยะเวลาคือกันจ้ะ เพิ่นใช้ระยะเวลาคือกันเนาะ กว่าจะได้ในในในจุดจุดนี้เนาะค่ะเนาะ พอเพิ่นผ่านแล้วเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เหมือนกับว่าง่ายอะจ้ะ แต่ที่จริงแล้วบ่บ่ได้ง่ายเดะเด้อจ้ะ ไม่ได้ง่ายเลย ส่งคลิปลงคลิป ทุกมื้อตื่นเช้ามาเราก็ต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์นำกันเนาะจ้ะเนาะ เจอคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน เพิ่นบอกเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดตามเพิ่นล่ะจ้ะเพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ บุคคลที่ผ่านมาแล้ว มีประสบการณ์มากแล้ว เพิ่นก็สามารถ สิแนะนำแนวทางให้ให้คนที่บ่ทันได้ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ มิฉะนั้นแล้วคนที่ผ่าคนที่บ่ทันได้ผ่าน ก็ค่อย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 เฮ็ดไปค่อยค่อยอ่า เฮ็ดสิ่งที่เพิ่นแนะนำเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ กินไปนำเว้าไปนำนี่ล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็มาสร้างปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องล่ะจ้ะมายืนยันตัวตนให้เห็นหน้าเห็นตาว่าบุคคลคนนี้มีตัวตนจริงไหม คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาอัปเดตค่อยมาพบมาพ้อพี่น้องกันใหม่เนาะค่ะเนาะ แม่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ